ในคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของตระกูล Salazar ขุนนางแห่งวาเดโลโบส หรือหุบเขาแห่งหมาป่า จากเกม Resident Evil สี่ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเจาะลึกข้อมูลของต้นตระกูลทั้ง แปด Generations ของตระกูล Salazar กันครับ
Mister Kennedy, Mister Kennedy. How noble.
ถ้าใครเคยดูคอนเทนต์ของช่องผมมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องฉบับสมบูรณ์ หรือเจาะลึกเชื้อปรสิตลาสพลากาส ก็คงจะเคยได้ยินผมพูดถึงต้นตระกูลของ Salazar มาบ่อยครั้ง ซึ่งใน Resident Evil สี่ Remake เขาก็ได้เพิ่มเนื้อเรื่องในส่วนนี้เข้ามาแบบจริงจังเสียที ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้ถึงความเป็นมาของตระกูล ว่ากว่าจะมาถึงรุ่นที่ แปด อย่าง Ramon Salazar เนี่ย มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองครับโดยประวัติตระกูล Salazar นั้นถูกบันทึกเอาไว้ในเอกสารที่มีชื่อว่า Salazar Family Chronology หรือแปลเป็นไทยว่าบันทึกลำดับเหตุการณ์ของตระกูล Salazar ซึ่งถูกเก็บเอาไว้ในพื้นที่ของปราสาท ในห้องที่เราจะต้องให้แอชลีย์ปีนเข้าไปเพื่อปลดล็อกประตูให้กับเรานั่นเอง โดยผมก็จะนำบันทึกในส่วนนี้มาแปลบวกกับตีความในความเข้าใจของผมเองให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันเอาไว้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นของบันทึกเขียนเอาไว้ว่าตระกูล Salazar ได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เพื่อรักษาอาการป่วยของรามอน มารดานามว่าคาทาลินาได้อัญเชิญปีศาจเข้ามาในปราสาทของพวกเขา สิ่งที่จารึกไว้ต่อจากนี้คือประวัติโดยย่อของตระกูลที่หล่อหลอมสายเลือดอันทรงเกียรตินี้ขึ้นมารุ่นที่หนึ่งคือท่านเขาเกรกอริโอ Salazar ผู้พิชิต เป็นขุนนางชาวยุโรปที่มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการของสเปน ท่านเกรกอริโอนำกองทัพของเขาบุกเข้าโจมตีลัทธิ los illuminados ต่อสู้กับเหล่าปรสิตกลายพันธุ์ กำจัดความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นกับหุบเขาแห่งนี้ เข้าช่วยเหลือชาวบ้านบนหุบเขา และได้เนรเทศพวกลัทธิ los illuminados และตระกูลแซดเลอร์ไปยังเกาะสันโดษที่อยู่ใกล้เคียง ส่งผลให้ตัวท่านได้รับการยกย่องในความกล้าหาญ และได้รับตำแหน่งท่านเขาแห่งวาเดโลโบส และได้รับความไว้วางใจให้ปิดผนึกปีศาจพลาก้าไว้ใต้ปราสาทชั่วลูกชั่วหลาน ส่งผลให้ท่านเกรโกริโอได้รับฉายาว่าผู้พิชิตนั่นเองครับ การเข้ามาปลดแอกดินแดนในครั้งนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นความบาดหมางระหว่างสองตระกูล ระหว่าง Salazar และตระกูลแซดเลอร์นั่นเองครับ ซึ่งข้อมูลนี้ได้มีบันทึกเอาไว้บนศิลาในถ้ำบนเกาะสันโดษ โดยมีชื่อว่า Eroded Cave Epitaph หรือแปลเป็นไทยว่าคำจารึกในถ้ำที่ถูกกัดเซาะ โดยถูกจารึกเอาไว้ในปี หนึ่งพันเจ็ ร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งปีคศนี้เราก็จะสามารถแปลงได้จากเลขโรมันที่ถูกสลักเอาไว้บนศิลาครับ โดยเนื้อความทั้งหมดถูกจารึกเอาไว้ว่า พวกเราถูกขับไล่โดยพวกคนบาปกระหายสงคราม พวกเราถูกเนรเทศ พวกเราอ่อนแอเปรียบเสมือนต้นไม้และใบหญ้าที่เหี่ยวแห้ง และรอวันสิ้นใจ เกาะสันโดษแห่งนี้เป็นแดนชำระล้างของเรา แต่พี่น้องทั้งหลายอย่าเพิ่งหมดหวัง สักวันเวลาของเราจะมาถึง ลงนามเฮสเตอร์แซดเลอร์ กลับมารุ่นที่สองของตระกูล Salazar ครับ โดยรุ่นที่สองของตระกูลก็คือท่านเขาฮิปโปลิโต Salazar ผู้ปิดผนึก เขาสืบทอดตำแหน่งจากบิดาของเขา ถึงแม้ว่ารุ่นพ่อของเขาจะพิชิตหุบเขาแห่งนี้และผลึกพลาก้าเอาไว้ในถ้ำใต้ปราสาทได้ แต่พวกมันก็ไม่ได้ลดละความพยายามที่จะหลบหนีออกมาโดยการโจมตีประตูถ้ำ รวมไปถึงพวกสัตว์ที่ติดเชื้อในภูมิภาคที่รอดชีวิตไปได้จากการต่อสู้กับรุ่นพ่อของเขา ก็กลับเข้ามาโจมตีปราสาทแห่งนี้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากพวกพลาก้านั้นสามารถสื่อสารกันได้ และเข้าโจมตีทั้งภายนอกและภายในปราสาทนั่นเอง หลังจากการต่อสู้กับพวกปีศาจอันยิ่งใหญ่ ฮิปโปลิโตก็สามารถผนึกพวกพลาก้าที่พยายามหลบหนีออกมาจากส่วนลึกของพิภพและกำจัดสัตว์ร้ายที่เหลือรอดได้ แต่ท่านก็บาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้ในครั้งนี้และเสียชีวิตลงในที่สุด จึงทำให้ท่านฮิปโปลิโตได้รับฉายาว่าผู้ปิดผนึกนั่นเองครับ ซึ่งผู้ที่ค้นพบถ้ำใต้ปราสาทแห่งนี้และพวกพลาก้าเป็นคนแรก ก็คืออดัมแซดเลอร์ เจ้าลัทธิ los illuminados ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ก็ถูกจารึกเอาไว้บนศิลาที่มีชื่อว่า Provenance Monolith หรือเสาหินต้นกำเนิดครับ จารึกเอาไว้ในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยจารึกว่าลึกลงไปใต้ปราสาทฉันได้พบศรัทธาแล้ว จงดูเถิดร่องรอยของพระเจ้าที่หลงเหลืออยู่บนโลกนี้ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ลงนามอดัมแซดเลอร์ ซึ่งตรงส่วนนี้เองก็ทำให้เราได้รู้ว่าตระกูล Salazar นั้นไม่ได้เป็นผู้สร้างปราสาทครับ แต่ปราสาทแห่งนี้มีมาตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ไม่มีใครทราบได้ว่าใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา แต่ดูจากเจตนาแล้ว พวกเขาก็น่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อปิดกั้นโลกภายนอกจากพวกพลาก้านั่นเองครับ จนกระทั่งตระกูลแซดเลอร์มาพบมันนั่นเอง กลับมาที่รุ่นที่สามของตระกูล Salazar ก็คือท่านเขาเกรโกริโอ Salazar ผู้สรรสร้าง หลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิตจากการต่อสู้กับพวกพลากา ท่านเกรโกริโอก็ได้รับตำแหน่งนี้ต่อจากพ่อทันที ด้วยความโกรธแค้นและความหวาดระแวง ทำให้ท่านใช้ทรัพย์สมบัติของตระกูลทั้งหมด เพื่อสร้างกำแพงปราสาทขึ้น รวมไปถึงกับดักต่างๆอีกมากมาย และกลไกประตู ปริศนาต่างๆ เพื่อเพิ่มความซับซ้อนภายในปราสาท เพื่อป้องกันการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง ส่งผลให้ท่านได้รับฉายาว่าผู้สรรสร้าง แต่การต่อเติมปราสาทในครั้งนี้ก็ส่งผลให้ตระกูล Salazar นั้นต้องล้มละลาย เนื่องจากไม่มีทรัพย์สมบัติเหลืออยู่เลยครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมปราสาทแห่งนี้ถึงมีความซับซ้อนและกลไกกับดักต่างๆมากมายนั่นเอง รุ่นที่สี่ ท่านเขาโชเซ่อลอนโซ Salazar ผู้เงียบสงบ สำหรับท่านอลอนโซ ท่านไม่ค่อยมีประวัติอะไรมากมายเท่าไหร่ สิ่งที่เรารู้มีเพียงแค่ตลอดระยะเวลาช่วงชีวิตที่ท่านครองบัลลังก์เนี่ย ท่านพยายามกอบกู้อิทธิพลทางการเงิน และเกียรติยศของตระกูลกลับคืนมา หลังจากที่พ่อของท่านเนี่ยใช้ทรัพย์สมบัติไปกับการต่อเติมปราสาทจนหมด และท่านนั้นก็เป็นคนที่สงบนิ่งจนได้รับฉายาว่าผู้เงียบสงบนั่นเองครับ มาถึงรุ่นที่ห้าก็คือท่านเขาอาเลฮานโด Salazar ผู้ฟุ่มเฟือย ถึงแม้ว่ารุ่นพ่อจะเป็นผู้เงียบสงบ แต่ท่านกลับเป็นขั้วตรงข้ามกับพ่อ ท่านเป็นคนขี้เล่น และใช้ทรัพย์สมบัติที่พ่อของเขากอบกู้มา ไปกับการจัดงานรื่นเริงในปราสาทอยู่บ่อยครั้ง ท่านได้สร้างสวนวงกตในปราสาทขึ้นเพื่อความบันเทิง และสร้างห้องบอลลูนขึ้นเพื่อใช้จัดงานรื่นเริงในอนาคตนั่นเอง ส่งผลให้ท่านได้รับฉายาว่าผู้ฟุ่มเฟือย ท่านได้แต่งงานกับหญิงสาวนางหนึ่ง นามว่ามาเรียอิซาเบล ก่อนที่ท่านนั้นจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ส่งผลให้ภรรยาของท่านมาเรียอิซาเบล ขึ้นครองบัลลังก์แทนในรุ่นต่อมา รุ่นที่หก ท่านหญิงมาเรียอิซาเบล Salazar ภรรยาของท่านอเลฮานโดร ทั้งสองมีบุตรชายด้วยกัน นามว่าดิเอโก Salazar ประวัติของท่านหญิงนั้นไม่มีบันทึกอะไรเอาไว้เลย นอกจากบันทึกไว้แค่ว่า ท่านหญิงอิซาเบลเป็นผู้ที่ครองราชสมบัติยาวนานที่สุด ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตลงในวัย เก้าสิบ ปี และส่งมอบราชสมบัติต่อมาให้กับรุ่นลูกนั่นเอง รุ่นที่เจ็ด ท่านเขาดิเอโก Salazar ผู้เคร่งครัด ท่านดิเอโกได้แต่งงานกับหญิงสาวที่มีนามว่าคาทาลินา ทั้งสองมีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน นามว่า Ramon Salazar แต่โชคไม่ดีที่ลูกชายของเขานั้นป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย ซึ่งโรคร้ายนี้ก็ส่งผลให้รามอนตัวเล็กและบอบบาง มีผมหงอกและใบหน้าที่เหี่ยวย่น ทำให้เขานั้นดูแก่กว่าอายุจริงมาก ทั้งสองพยายามหาวิธีที่จะรักษาบุตรชายของตน ท่านดิเอโกเป็นคนที่เข้มงวดมากจนได้รับฉายาว่าผู้เคร่งครัด ในขณะที่ท่านขึ้นครองราชย์ท่านถูกปลงพระชน โดยที่ไม่สามารถระบุตัวผู้ทำได้ แต่ทุกคนก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของพวกลัทธิ los illuminados นั่นเอง ส่งผลให้ Ramon Salazar กลายเป็นท่านเขาที่อายุน้อยที่สุด และขึ้นครองบัลลังก์ในรุ่นที่แปด แทนพ่อของตนเอง ด้วยความที่อายุยังน้อยทำให้รามอนนั้นค่อนข้างจะเอาแต่ใจ เหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นความโหดร้ายของรามอนที่ถูกบันทึกเอาไว้ในเอกสารที่มีชื่อว่า Housekeepers Memo หนึ่ง หรือบันทึกจากแม่บ้านฉบับที่หนึ่ง โดยเอกสารนั้นกล่าวเอาไว้ว่า นายท่านดิเอโก ดิฉันทำให้นายท่านผิดหวัง ดิฉันไม่สามารถปฏิบัติตามบัญญัติสุดท้ายของท่านได้ ที่จะดูแลและปกป้องนายน้อยรามอนจากเส้นทางที่ชั่วร้าย ในช่วงที่นายน้อยยังเป็นเด็ก นายน้อยได้ทราบว่ามีคนรับใช้แอบเยาะเย้ยท่านลับหลัง นายน้อยจึงเรียกให้เธอไปที่ห้องส่วนตัว และบังคับให้เธอคุกเข่าลงต่อหน้าท่าน จากนั้นจึงราดน้ำกรดใส่บนใบหน้าของเธอ นายน้อยรามอนมีความสุขมากที่ได้เห็นหน้าตาของเธอบิดเบี้ยว และกรีดร้องทรมานด้วยความเจ็บปวด รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของนายน้อยยังคงตามหลอกหลอนดิฉันมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเวลาผ่านไปความโอหังของนายน้อยก็ยิ่งทวีคูณ พร้อมกับจิตใจอันเปราะบางของท่าน ทำให้พวกลัทธินรกนั่นอาศัยจังหวะนี้เข้ามาเกลี้ยกล่อมนายน้อยรามอน พวกเขาโน้มน้าวและเปลี่ยนนายน้อยให้กลายเป็นหุ่นเชิดในลัทธิของพวกมัน และที่เลวร้ายที่สุดก็คือพวกมันได้ใช้นายน้อยปลดปล่อยปีศาจจากใต้พิภพ ปลดปล่อยลาสพลากาสที่ตระกูล Salazar ต่อสู้มาอย่างยาวนานเพื่อผนึกพวกมันเอาไว้ ท่านดิเอโกท่านไม่ต้องเป็นห่วง ดิฉันจะดูแลนายน้อยรามอนจนถึงวาระสุดท้าย ไม่ว่าชะตากรรมของนายน้อย หรือพวกเราทุกคนจะเป็นเช่นไร ในฐานะผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของตระกูล Salazar มาตั้งแต่กำเนิด นี่เป็นหน้าที่และบาปของดิฉันที่มีต่อท่าน ซึ่งถ้าฟังมาจนถึงตรงนี้แล้ว เราก็จะได้เห็นนะครับว่า รามอนเนี่ยมีความโหดร้ายมาตั้งแต่วัยเยาว์เลย ก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกชักจูงจมูกโดยเหล่าลัทธิ Los Illuminados อีกที ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้นำอย่างออสมุสซาดเลอร์นั่นเองครับ ถ้าถามว่าแล้วออสมุสซาดเลอร์เดินทางเข้ามายังปราสาทได้อย่างไร คำตอบก็คือคาทาลินาหรือแม่ของรามอนนั่นเอง ซึ่งเป็นคนที่เชิญพวกเขามาที่ปราสาทแห่งนี้ครับ เนื่องจากคาทาลินาหมดหนทางในการตามหาวิธีรักษาลูกชายของตนจากโรคร้าย และยอมจำนนต่อเหล่าคำสอนของลัทธิ Los Illuminados นั่นเอง โดยเขาก็ได้หว่านล้อม Salazar และมารดาของเขาว่า พวกเขาสามารถรักษาอาการป่วยของรามอนได้ด้วยพรของพวกเขา ที่ถูกบรรพบุรุษของตระกูล Salazar พลากไปตั้งแต่สมัยอดีตกาลนั่นเอง จึงทำให้รามอนเนี่ยไม่ลังเลที่จะเชื่อคำสั่งสอนของลัทธิเลย อีกหนึ่งเอกสารภายในเกมที่กล่าวถึงรามอนยังมีอีกหนึ่งอันครับ โดยเอกสารนี้จะเกี่ยวกับความรู้สึกของรามอนที่มีต่อตระกูลของตนเอง โดยมีชื่อว่า Ramon Confession หรือคำสารภาพของรามอน โดยเอกสารนี้กล่าวเอาไว้ว่า ท่านลอร์ด บิดาผู้ใจดีที่แท้จริงของฉัน ผู้ที่มอบพรให้กับสายเลือด Salazar ด้วยค้อนเหล็ก บรรพบุรุษตระกูลของฉันได้ป่าวประกาศว่าคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์ของ Los Illuminados เป็นคำสอนที่ชั่วร้ายและข่มเหงผู้อื่น ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังขโมยสมบัติที่มีค่าที่สุดของพวกท่าน และปิดผนึกพวกมันเอาไว้ใต้ปราสาทอีกด้วย ช่างเป็นการดูหมิ่นและอวดดียิ่งนัก ฉันละขยะแขยงและละอายใจเหลือเกิน ที่สายเลือดของเหล่าบรรพบุรุษกำลังไหลเวียนอยู่ในตัวฉัน ในที่สุดวันแห่งการไถ่บาปให้ตระกูลของฉันก็มาถึง โอ้ ลอร์ดแซดเลอร์ที่รัก ฉันจะปลดปล่อยเหล่าพลาก้าศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกฝังอยู่ใต้ปราสาทคืนให้กับท่าน มันถึงเวลาแล้ว ด้วยความกรุณา คนชั่วจะไปเกิดใหม่เป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา และเกิดใหม่เป็นกานาโด พวกเขาจะเป็นผู้รับใช้ที่ภักดีต่อนายท่าน ไม่มีอะไรที่จะทำให้ฉันพอใจได้ไปมากกว่า การได้นั่งแทบเท้าและดื่มด่ำความงดงามของนายท่าน ฉันจะเป็นผู้รับใช้ที่ต้อยต่ำของท่าน ท่านคือแสงสว่างอันเป็นนิรันดร์ของฉัน สำหรับท่าน ฉันขอสาบานว่า ความจงรักภักดีของฉันจะไม่มีวันเสื่อมคลาย ซึ่งหลังจากนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป ตระกูล Salazar ที่ต่อสู้กับลัทธิและพวกปรสิตพลาก้ามาหลายร้อยปีเนี่ย ก็ต้องมาจบลงที่รุ่นที่ แปด อย่าง Ramon Salazar ที่เข้าร่วมกับศัตรูของตระกูลไปนั่นเอง สำหรับมารดาของรามอนอย่างคาทาลิน่าก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงในบันทึกอีกเลยครับ ส่วนแม่บ้านประจำตระกูลที่คอยรับใช้ตระกูล Salazar มาอย่างยาวนาน ทุกคนคงสงสัยว่าชะตากรรมของเธอต่อจากนี้เป็นเช่นไรใช่ไหมครับ เธอได้เสนอตัวเองในการทดลองโครงการ ยู สาม หรือ Verdugo ในการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ โดยการละทิ้งร่างกายเปลือกนี้ และกำเนิดใหม่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่านั่นเอง โดยความภักดีของเธอถูกบันทึกเอาไว้ในเอกสารที่มีชื่อว่า Housekeeper Memo ทู หรือบันทึกของแม่บ้านฉบับที่สองครับ โดยกล่าวเอาไว้ว่านายท่านรามอนด้วยพิธีกรรมของวันพรุ่งนี้ ในที่สุดดิฉันก็จะก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายเปลือกมนุษย์ สิ่งที่เหลืออยู่ของฉันในตอนนี้จะหายไปในไม่ช้า มันงดงามมาก พระกายเป็นปาฏิหาริย์ที่น่าอัศจรรย์ ความภักดีที่ฉันสาบานต่อนายท่านรามอน คือแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวที่ส่องสว่างต่อเส้นทางของดิฉัน ชะตากรรมของเราจะผูกมัดจนถึงวาระสุดท้าย ท่านเคยรู้จักความจงรักภักดีเช่นนี้หรือไม่ ซึ่งเธอก็เป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ดื่มของเหลวสีดำครับ และต้องทุกข์ทรมานจนตายนั่นเอง ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ก็มีกล่าวถึงในเอกสารที่มีชื่อว่า Chronicles of Pursuit ทู หรือบันทึกแห่งการแสวงหาฉบับที่สอง ว่าเธอนั้นทุกข์ทรมานอยู่เป็นระยะเวลาถึง ห้า เดือนเลยทีเดียว ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลง แต่การตายของเธอก็นำไปสู่กุญแจสำคัญในการสร้าง ยู สาม หรือ Verdugo สมุนมือซ้ายและขวาของรามอนขึ้นมานั่นเองครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลแบบเจาะลึกของตระกูล Salazar ขุนนางแห่งหุบเขาแห่งหมาป่าที่เรานำมาเสนอให้รับฟังกันในวันนี้ครับ และถ้าคุณรักและคลั่งไคล้ Resident Evil ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้จากช่องของเราที่ไทย Resident Evil ครับ